สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาครับ คลิปนี้ ใครที่เล่นพระกรุพระเก่านะครับผมในสมัยสักผมขออนุญาตย้อนไปสัก25โดยประมาณนะครับ25ปีโดยประมาณที่แล้วนะครับผม พระชุดนี้โด่งดังมากๆนะครับโด่งดังถึงขนาดเรียกว่าแย่งกันซื้อนะครับผมใครมีก็นะครับมาเอามาขายก็โดนก็เก็บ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 ซื้อเก็บกันหมด20กว่าปีให้หลังเนี่ยนะครับผมหายจากวงการไปพอสมควรนะครับพอสมควรแล้วก็ เป็นพระที่ใครเจอก็คือเก็บเงียบอะพูดง่ายๆแต่จริงๆแล้วนะครับนักเล่นนักสะสมรุ่นเก่าๆนะครับจะรู้จักกันหมดนะครับ ครับไม่ต้องอารัมภบทเยอะนะครับผมไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมขออนุญาตลงรายละเอียดพระองค์นี้นะครับผมเป็นพระเรียกว่าเล็กดีรสโตนะครับหรือบางท่านเรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะครับผมนะครับครับพระองค์นี้คือนะครับผมทำไมผมถึงบอกหายากเดี๋ยวจะมีคำ อธิบายนิดหนึ่งด้วยนะว่าองค์นี้หายากยังไงนะครับผมนะครับเป็นเนื้อที่หายากเอางี้ดีกว่านะครับผม พระองค์นี้คือพระเชตุพนนะครับผมหรือ ภาษาเซียนพระในยุคเก่าๆเขาจะเรียกว่าพระล่วงนั่งหน้าโหนกนะครับหน้าโหนกนะครับตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นเรียกกันว่าพระเชตุพนหน้าโหนกนะครับหน้าโหนกนะครับผมเอาองค์นี้ มีการใช้มาบ้างนะครับใช้มานะครับผมนะครับจึงไม่โหนกเท่าที่ควรแต่ก็ดูแล้วโอ้โห body หล่อครับบอกได้เลยว่า body หล่อทีนี้เราย้อนกลับมาตัวนี้ก่อนองค์นี้ก่อนนะครับมาตรงที่ว่าที่ผมบอกว่าทำไมพระเนื้อนี้หายากเพราะเนื่องจากว่าองค์นี้เป็นเนื้อดำครับนะครับเป็นเนื้อดินดำ นะครับเผาผ่านแบบดำปื้อเลยนะครับแบบดำมากนะครับผม พระองค์นี้ย้ำใหม่นะครับพระองค์นี้คือพระเชตุพนนะครับหรือจะเรียกว่าพระเชตุพนนะครับหน้าโหนกนะครับผมเนื้อดำหายากมากๆครับ และว่ากันว่านะครับผมเป็นพระที่เป็นต้นแบบที่พบเจอครั้งแรกนะครับเป็นการขุดเจอครั้งแรกที่จังหวัดสุโขทัยนะครับผมแล้วก็เป็นพระในตำนานซึ่ง นักเล่นนักสะสมทั่วไปเขาจะนิยามกันว่าเป็นไม่ใช่นิยามเรียกว่าเขาจะยกให้ว่าเนื้อดำเนี่ยนะครับใน พระเชตุพนหน้าโหนกนะครับเนื้อดำเนี่ยเป็นเนื้อยุคต้นยุคแรกและก็พบเจอครั้งแรกที่จังหวัดสุโขทัย นะครับผมแล้วก็จากนั้นมานะครับก็ไปเจอที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับแล้วก็จังหวัดอื่นๆใกล้เคียงก็มีนะครับผมแต่นะครับแต่เป็นเนื้อแดง แต่เป็นเนื้อแดงนะครับผม <coughs> พบเจอครั้งต่อๆมาเนี่ยนะครับเป็นเนื้อแดง ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมถ้าเห็นเนื้อดำใครเห็นเนื้อดำมีเนื้อดำโดนเก็บหมดเลย และเนื้อแดงก็ไล่เก็บกันอยู่แล้วโดยปกติใช่ไหมครับพอไปเจอเนื้อดำเนี่ยก็ถือว่าเป็นองค์สุดยอดเป็นพิมพ์สุดยอดนะครับซึ่งหายากมากๆหาของแท้ก็ยาก เดี๋ยวฟังให้ช่วงขอให้ฟังอย่าเพิ่ง พลิกไปไหนอย่าเพิ่งกดเปลี่ยนไปไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกเคล็ดลับ ในกรณีของพระชุดนี้ด้วยว่าส่วนใหญ่เนี่ยเซียนเขาจะดูอะไรกันนะครับผมว่าเฮ้ยองค์นี้แท้องค์นี้เก๊องค์นี้ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับว่า ส่วนใหญ่นะผมขออนุญาตใช้คำว่าส่วนใหญ่ต่างคนต่างก็มีจุดดูของตัวเองใช่ไหมครับแต่ว่าหลายๆคนจะมองจุดดูของพระเชตุพนเนื้อดำหรือหน้าโหนกองค์นี้นะครับผมที่หายากมากๆองค์นี้เนี่ยนะครับทุกคนมองความเห็นลงความเห็นตรงกันว่ามองอยู่จุดหนึ่งนะครับผมที่80%ถึง90 องค์จะต้องมี ถ้ามีแล้วมันรู้สึกสบายใจแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพระองค์นี้แท้เลย นะครับผมสบายใจ พระผมนะครับเดี๋ยวผมขอพูดถึงตรงนี้ว่าแท้เลยก็แปลว่าผมขออนุญาตเขาเรียกว่าอะไรนะ pattern หน่อย pattern หน่อยพระผมเก็บเก่านะครับผมนะครับเก็บเก่ามานะครับผมนะครับ ผมเป็นคนดูรู้ดูเป็นเล่นเป็นนะครับผมใครดูพระนะครับใครดูพระของผมเก๊ไม่ต้องเช่านะครับผมเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายผมบอกไว้แทบทุกคลิปว่าผมนะครับไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่านแค่นั้นแหละครับง่ายๆนะครับผมเพื่อจะได้สบายๆผมขายออกไปแล้วนะครับปล่อยให้เช่าไปแล้วนะให้บูชาไปแล้วผมจะได้เอาเงินไปใช้ได้ไม่ต้องมานั่งภาวะพะวงกังวลใจว่าเดี๋ยวไปให้ใครดูแล้ว คนนั้นเป็นหรือเปล่านะครับไปให้ใครดูแล้ว หรือว่าคนที่เอาไปเจ้าเล่ห์ไปค้าขายแล้วไม่ได้กำไรแล้วก็เอากลับมาคืนง่ายๆหรือเปล่านะครับผมต้องกราบเรียนอย่างนี้เลยนะครับกราบเรียนอย่างนี้ว่า ใครดูไม่ดีก็ผ่านอ่ะแค่ง่ายๆพระอย่างนี้ใครดูไม่ดีต้องภาษาจีนวันละคำเลยครับหมอเกาฉับแปลว่าคบไม่ได้ นะครับโอเคเป็นเข้าใจเนาะไม่ต้องพูดเยอะนะลูกค้า FC คงจะทราบดีอยู่แล้ว นะครับอ่ะโอเค พระองค์นี้เป็นพระเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับแล้วนะเดี๋ยวก็นะขออนุญาตลงรายละเอียดก่อนว่าพระองค์นี้มีขนาดความกว้างอยู่ที่นะครับผมประมาณ1เศษๆนะครับประมาณ 1.3 1.4 หรือเปล่านะครับเพราะถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณนี้ นะครับผม 1.3 1.4 นะครับโดยประมาณนะครับองค์เล็กกระทัดรัดจิ๋วจิ๋วนะครับผมแล้วก็ความสูงความยาวก็อยู่ที่ประมาณ 1.8 1.9 นะครับ แค่นั้นเองขนาดเล็กๆข้อก้อยเลยนะครับผมน่ารักน่ารักเลยนะครับผมเป็นพระที่มีอายุอานามเนี่ยนะครับผมหลายร้อยปีครับ ขั้นต่ำๆเลยก็ต้องมีประมาณ 400-500 ปีขึ้นไปนะครับผมพระชุดนี้นะครับองค์นี้ขอย้ำว่าเป็นเนื้อดำที่หายากมากๆและเป็นเนื้อดำหนึ่งในเนื้อดำตำนานด้วยนะซึ่งตอนเปิดกู่มาครั้งการก่อนเนี่ยนะครับผมนะครับตั้งแต่โอ้โหหลายปีหลายสิบปีมากขึ้นนะ ตั้งแต่ครั้งนั้นเนี่ยนะครับพบเจอเนื้อดำนะครับเนื้อดำเนี่ยกลายเป็นว่าเนื้อดำกับเนื้อแดงนะครับเนื้อแดงเยอะมากแต่เนื้อดำพบน้อยมากนะครับและขอบอกเลยว่าเป็นพระที่ควรค่าแก่การเก็บอย่างยิ่งเพราะราคายังไม่แพงมากยังไม่ถึงหมื่นนะพูดง่ายๆนะครับผมแต่บางคนเนี่ยถ้าเป็นสวยๆนะมีหน้ามีตาอาจจะเกินหมื่นไปแล้วนะครับผมนะครับก็เรียนมาเพื่อทราบตรงนี้ก่อนนะครับผมองค์นี้ก่อนที่จะลงรายละเอียดลงไปอธิบายหรือว่าชี้จุดที่ดูนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตบอกราคาไปก่อนเผื่อใครเอาได้เอาได้เอาไม่ได้นะครับผม องค์นี้นะครับผม เอาไปนะครับผมนะครับลองดูนะครับผมใครเอาได้ก็เอาเอาไม่ได้เราไม่ว่ากันเนาะ องค์นี้เอาไป 3,800 บาท นะครับ 3,800 บาทขออนุญาตนะครับ เฉพาะลูกค้าใหม่ไม่ลดงดต่อ นะครับผมส่วนลูกค้าเก่าครับก็เช่นเคยครับขออนุญาตลด 10% นะครับก็ลด 10% เช่นเคยนะครับในลูกค้าเก่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีเอกสิทธิ์เยอะมากในกรณีประมาณเดือนธันวาสิ้นปีเนี่ยนะครับก็จะมีโปรโมชั่นขึ้นมาอีก1เดือนนะครับผมซึ่งลูกค้าเก่าหรือลูกค้าที่เป็น FC อยู่แล้วนะครับเป็นลูกค้าเก่าหรือ FC เนี่ยอยู่แล้วนะครับที่เคยเข้ามาซื้ออยู่แล้วเนี่ยก็จะได้ส่วนลดเยอะมากนะครับเท่าที่เราจะลดได้นะครับผมนะครับส่วนลูกค้าใหม่นะครับขออนุญาตไม่ลดงดต่อ โอเคเป็นให้เข้าใจนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใน ตอนสิ้นปีนู่นนะครับผมแล้วค่อยว่ากันเนาะอ่ะตอนนี้ใครเอาตอนนี้เอาไป 3,800 บาทนะครับผมขออนุญาตไม่ลดงดต่อนะครับโดยเฉพาะลูกค้าใหม่ส่วนลูกค้าเก่าก็ขออนุญาตเช่นเคยๆครับลด 10% ไม่ลดบวกเพิ่มใดๆนะครับผม หากใครต้องการนะครับผมรีบแคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาครับที่ ID Line นะครับผมหมายเลข 0846786958 ย้ำ ID Line หมายเลข 0846786958 เบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนข้อสำคัญครับต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งเงินเก็บครับเชื่อมือเชื่อใจพร้อมเช่าพร้อมโอนนะครับผม แคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาครับแสดงเจตจำนงว่าท่านต้องการเช่าบูชาพร้อมเช่าพร้อมโอนและเชื่อมือเชื่อใจเท่านั้นนะครับผมก็แสดงเจตจำนงแล้วก็แคปหน้าจอแล้วส่งมาครับที่ ID Line หมายเลข 0846786958 นะครับผมโอเคเป็นอันเข้าใจนะครับผมฟังไม่ทันกอกลับเนาะ นะครับผมเบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตนะครับผมอย่าส่งพระอะไรมาให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่อยากจะเช่าผมยังทำไม่ได้นะครับยังมีคนส่งพระมาให้ดูให้เช็คให้เช่าอยู่เลยนะครับต้องกราบขออภัยนะครับผมบอกไปหลายคลิปแล้วอะนะครับด้วยเหตุใดเพราะอะไรทำไมถึง ไม่รับดูไม่รับเช็คแล้วก็ยังไม่รับเช่า นะครับผมบอกไปแล้วหลายคลิปท่านที่เป็น FC ก็คงจะเข้าใจแหละนะครับผมโอเคนะครับผม กดคำว่าพิมพ์คำว่าไม่ใช่กดพิมพ์คำว่าแบ่งกันเก็บใน YouTube อะนะครับแล้ว แต่ละรายการจะปรากฏขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วท่านฟังเลยฟังให้จบทุกคลิปเลยนะแล้วจะเข้าใจตรงกันแล้วก็ในนั้นก็บางคลิป เก่าๆหรือไม่เก่ามากเนี่ยก็ผมจะมีลงรายละเอียดว่าเพราะอะไรเพราะอะไรลองฟังดูนะครับผมและชอบองค์ไหนก็แคปหน้าจอมาเลยนะครับโอเคเป็นเข้าใจเนาะนะครับผม 3,800 บาทนะครับผม section นี้นะ section ที่2แน่นอนครับ 5,000 ต้องมี 5,000 นะครับเพราะว่าพระเนื้อดำหายากนะครับอ่ะมาทีนี้ เรามาเข้าสู่หมวดการอธิบายนะครับ อธิบายว่าพระเนื้อดำนะครับมีน้อยกว่าเนื้อแดงนะครับและนี่เป็นของจังหวัดสุโขทัยเป็นของสุโขทัยนะครับมาแยกแยะครับสุโขทัยกับกำแพงเพชรนะครับแยกแยะนะครับง่ายๆครับง่ายๆนะครับผมท่านดูนะครับ พิมพ์ทรงจะคล้ายกันหมดเหมือนกันเกือบทุกอย่างเลยแต่เนื้อหาจะต่างกันนะครับถ้าเป็นของจังหวัดสุโขทัยนะครับซึ่งพบกุครั้งแรกที่สุโขทัยนะครับผมเนื้อจะหยาบครับ ง่ายๆแค่นี้เลยเนื้อจะหยาบ ถ้าเป็นของกำแพงเพชรนะครับเนื้อจะละเอียดมากจะละเอียดมากและบางองค์ของกำแพงเพชรถ้าเป็นเนื้อแดงนะเป็นเนื้อดินธรรมดาเนี่ยเนื้อแดงเนี่ยแต่กำแพงเพชรไม่ค่อยเจอเนื้อดำนะไม่มีด้วยซ้ำหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ ถ้าเป็นของกำแพงเพชรเนื้อจะละเอียดมากพอจะละเอียดมากๆปุ๊บเนี่ยบางองค์ขึ้นลาลักเลยบางองค์ก็จะมีลาดำนะครับผมแต่ของสุโขทัยแทบจะไม่เจอไม่มีหรือมีลาดำแต่เนื้อต้องหยาบนะครับสุโขทัย นะผมย้ำนะสุโขทัยเนื้อหยาบนะครับผมถ้าเป็นของกำแพงเพชรนะครับไปเจอที่กำแพงเพชรเป็นเนื้อละเอียด แปลว่า2สูตรไม่เหมือนกันนะครับแต่ในพระองค์เดียวกันแบบเดียวกัน นะครับนี่คือพระเชตุพนหน้าโหนกนะครับผม นะครับเนื้อดำนะครับโอเค ทีนี้พอเรารู้ปุ๊บหลายๆกูอื่นเนี่ยนะครับผมเขาจะเป็นเนื้อละเอียดมากกว่าเนื้อหยาบถ้าเนื้อหยาบเนี่ยเป็นของสุโขทัยนะครับโดยเฉพาะในสุโขทัยเนี่ยเนื้อแดงเนี่ยนะครับก็จะเนื้อหยาบแบบนี้เลยแต่ว่าถ้าเนื้อดำจะหายากขอย้ำเนื้อดำแบบองค์นี้หายาก โอเคนะครับผมเป็นเข้าใจมาอีกข้อหนึ่งที่เมื่อกี้ผมบอกไปว่าให้ดูเคล็ดลับให้ดูเคล็ดลับนะครับผมท่านดูองค์พระนะครับผม องค์พระนะครับดูนะครับเหมือนคล้ายๆมีรอยนิ้วมือกดข้างหน้าด้วยเห็นไหมครับจะมีเส้นๆนะครับอันนี้เนื่องจากน่าจะเกิดจากการกดพระนะครับ เพราะฉะนั้น ลายนิ้วมือหรือรอยคล้ายๆลายนิ้วมือเนี่ยรอยนิ้วมือเนี่ยนะครับผมจะมีทั้งหน้าทั้งหลัง ในเฉพาะเนื้อดำด้วยนะเพราะมันจะเห็นชัดไงเนื้อแดงส่วนใหญ่จะเจอแต่หลังไม่ค่อยเจอหน้าเท่าไหร่นะครับในเนื้อหยาบนะฟังไม่ทันกอกลับนะครับผมจะได้เข้าใจตรงกันนะครับอย่างนี้นะครับถ้าเดี๋ยวมาดูเนื้อหานะครับพระองค์นี้คือดูง่ายอ่ะนะครับผมใครดูยากไม่ต้องซื้อนะครับผมเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาใดๆนะครับหลังการขายผมขายแล้วก็จะได้เงินไปใช้ได้ส่วนท่านได้พระไปแล้วจะไปทำอะไรต่อก็สุดแท้แต่ท่านจะราธนาขึ้นคอนะครับผมหรือจะภาษาเซียนพระเรียกว่าไปต่อก็สุดแท้แต่ท่านโอเคเป็นเข้าใจนะกลับมาเข้าสู่หมวดลายนิ้วมือเห็นไหมครับเนี่ยครับลายนิ้วมือนะครับอันนี้องค์เนี่ยคือชัดเจนมากนะครับเห็นทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยดูดีๆเอียงๆก็จะเห็นเป็นเส้นๆคล้ายๆตัวกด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 ลงไปอะไรเงี้ยนะครับผมโอเคแล้วก็มีปีกนะครับมี กดขอบพิมพ์อย่างนี้นะครับมาดูด้านหลังครับมาดูด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายเลยดีกว่านะขยายใหญ่หน่อยปืด นะครับดูนะครับเดี๋ยวขยายใหญ่นิดนึงนะครับ องค์จริงๆเล็กกระทัดรัดนะจิ๋วจิ๋วเลยอะขนาดเล็กกว่าข้อก้อยหน่อยหนึ่งเลยนะครับผมดูนะครับเห็นไหมครับท่านจะเห็นอย่างนี้นี่คือสูตรนะนี่เป็นสูตรนะเป็นเคล็ดลับของแต่ละคนที่ดูกันมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังนี่ชัดเจนเลยรอยนิ้วมือนี่ชัดเจนมากเลยนะครับ พระพิมพ์เชตุพนหน้าโหนกสุโขทัยเนื้อดำมีแทบทุกองค์ครับขอบอกเลยว่ามีแทบทุกองค์ ยกเว้นเป็นของกำแพงเพชรแทบจะไม่เจอรอยนิ้วมือแบบนี้ นะครับของกำแพงเพชรเนื้อจะละเอียด นะครับแต่ของสุโขทัยเนื้อจะหยาบจะมีรอยนิ้วมือแบบนี้เห็นไหมครับทั่วไปเลยองค์นี้ เด่นตรงไหนตรงที่ว่าพิเศษตรงที่ด้านหน้ามีรอยนิ้วมือด้วย นี่ด้านหลังมีรอยนิ้วมือไม่พอด้านหน้ายังมีรอยนิ้วมืออีกนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดครับคลิปต่อไปไม่ใช่คลิปต่อไป section ต่อไปองค์นี้ 5,000 ครับนะครับ พระชุดนี้สวยๆบางคนเนี่ยหน้าตาสวยๆชัดๆก็ขายกัน 11,000 12,000 ไปแล้วนะครับ 12,000 13,000 ไปแล้วนะครับสวยๆนะแต่องค์นี้ถือว่าแหมไม่มีอุดไม่มีซ่อมนะครับถือว่าหน้าตาจริงๆแล้วดูดียังเห็นลายๆเห็นไหมครับโดนเหงื่อใครมาบ้างก็จริงนะครับ มาเข้ากล้องกันดีกว่านะครับเดี๋ยวมาเข้ากล้องกัน เดี๋ยวก่อนนะครับผมขออนุญาตนะครับผมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาเข้ากล้องกันหยิบมาปุ๊บ เนื้อจะหยาบเห็นไหมครับอันนี้เป็นเนื้อดินนะไม่ใช่เนื้อผงใบลานนะเป็นเนื้อดินเผาเลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวจะทักเอ้ยนี่มันเนื้อใบลานไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเนื้อดินเนื้อดิน เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยจะมีเส้นๆเหมือนรอยนิ้วมือเห็นไหมครับเนี่ยครับ กดเข้าไปแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะกดชิดมากนิ้วมือชิดมากหรือไม่ก็เป็นเส้นๆจาก เบ้าหน้านะครับหรือว่าเป็น แม่พิมพ์หน้า นะครับเบ้าหน้าแต่ไม่ใช่อ่ะดูข้างนี้ครับ เห็นไหมครับดูข้างนี้นะครับเดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับผมปืด ก็จะเห็นว่าเป็นรอยนิ้วมือชัดเจนเลยเห็นไหมครับเนี่ยรอยกดรอยนิ้วมือชัดเจนชัดเจนมาก นะครับและเนื้อจะหยาบเห็นไหมครับนี่คือของสุโขทัยต้องเรียกว่ายุคต้นๆแล้วก็เป็นกรุแรกที่พบนะครับเขาถือเป็นตำนานและเนื้อดำนะครับส่วนใหญ่เราจะเจอเนื้อแดงเยอะมาก นะครับองค์นี้ผมบอกให้เลยนะครับ section ต่อไป 5,000 นะบอกไว้ล่วงหน้าก่อนถ้าใครไม่เอาก็องค์นี้ 5,000 เลย นะครับเป็นพระกู่ที่ดังมากๆเมื่อ 25 ปีก่อนนะครับผม นะเห็นไหมครับเนี่ยเป็นเส้นๆเนี่ยครับมีแทบทุกองค์นะครับร้อยละ 70-80 เลยโดยเฉพาะด้านหลังนี่ต้องชัดเจนอย่างนี้เลยนะครับ อันไหนสึกมากๆก็ต้องเห็นรอยอ่ะก็ต้องมีเห็นรอยอ่ะนะครับผมส่วนใหญ่ผมจะเจอนะร้อยละ 80-90% เนี่ยครับคือเคล็ดลับและส่องดีๆไม่ใช่เนื้อผงใบลานนะครับเป็นเนื้อดินล้วนเลยครับนะครับ เป็นเนื้อดินที่เผาแบบสุกมากเลยนะครับเผาสุกแบบดำอ่ะนะครับดำเมี่ยมอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับบางองค์นี่โอ้โหหน้าตาชัดเจนมากถามยังไงก็เคยเจอนะเขาไม่ขายยังไงเขาก็ไม่ขายเขาบอกไปหามาเลยเอามาชนได้เลยของเขาสวยมาก เขายังไงก็ไม่ขายนั่นตั้งหลายปีก่อนแล้วนะ องค์เล็กกระทัดรัดจิ๋วๆเห็นไหมครับ เนี่ย เนื้อดำหายากมากครับผมบอกเลยนะครับของเก๊ไม่ต้องพูดถึงครับเพียบของเก๊เนี่ยเขาไม่ได้เก๊เป็นเนื้อดิน เขาเก๊เป็นเนื้อผงใบลานเลย เขาเนื้อเก๊เป็นผงใบลานเพราะมันผสมง่ายไงเอาสีลงไปปนมันผสมง่าย นะครับเนื้อดินก็คือเนื้อดิน นะครับ แล้วเป็นเนื้อดินแบบไม่มีทาน้ำยานะเป็นการเผาล้วนๆ โอเคนะครับผมฟังไม่ทันกรอกลับนะครับผมจะได้เล่นเป็นแล้วก็จะได้เข้าใจตรงกันนะครับผมพระอย่างนี้ ต้องเรียกว่าแท้ตาเปล่าใครดูไม่ดีไม่ต้องเอาไปใครดูไม่ดีต้องว่าภาษาเซียนพระก็บอกว่าหมอเกาฉับ <laughs> คบไม่ได้แปลว่าคบไม่ได้แปลว่าเล่นพระไม่เป็นหรือว่าเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์ พระดูง่ายจริงๆโอเคนะครับผม อย่าพลาดนะ section ต่อไปเนี่ย 5,000 นะครับเห็นอย่างเงี้ยนะครับผมหายากมากเนื้อดำ ครับองค์นี้คือ พระเชตุพนนะครับหน้าโหนกนะครับผมเนื้อดำจังหวัดสุโขทัยเนื้อหยาบๆหายากมากหลังลายนิ้วมือ นะครับมีแทบทุกองค์นะครับบางองค์ไม่มีก็มีนะแต่ว่ามันดูยากไงถ้ามีรอยนิ้วมือนะโอ้โหมันจะดูง่ายส่วนองค์เนี้ยมีทั้งหน้าทั้งหลังเลยพิเศษมากเห็นไหมครับลายๆเลยเห็นไหมครับ อ่ะใครเอาได้เอานะถ้ารอ section หน้าองค์นี้ 5,000 นะ โอเคนะครับผมคลิปนี้เท่านี้ก่อนเนาะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ